หมิงหมิงมาแล้วจ้า
อะไรแม่
พี่หมิง
อะไร
แย่แล้ว
แย่อะไร
เมื่อ เมื่อกี้อะแม่เห็นมือยักษ์อะมันลงมาจากฟ้าป้า
อุ้ยมือยักษ์
ใช่
อุ้ย อุ้ยทำไมอันอันใหญ่ขนาดนั้นน่ะแม่
เฮ้ยมันลงมาจากข้างบนน่ะมันลงมาจากข้างบนฟ้าเมื่อกี้อะ
อุ้ยพี่หมิง
แล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับมันลอยได้อะป้าน่าน่าน่ะอยู่เห็นไหมอะตรงนู้นน่ะ
อุ้ยจริงๆด้วยนั่นมือยักษ์จริงๆด้วยมือเขาใหญ่ขนาดนั้นพี่หมิงหรือว่ามันจะเป็นมือของ พี่เวนเดย์เหรอ
อีใช่เหรอป้าหรือว่าจะเป็นมือปีศาจพี่หมิง
อุ้ย
น่าจะใช่นะ
อุ้ย แล้วเขาทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
แล้วแม่จะรู้ไหมเนี่ยป้าถ้างั้นน่ะพี่ป้ากับพี่หมิงอ่ะต้องไปพิสูจน์แล้ว
อุ้ยไปพี่หมิง เราไม่ไปพิสูจน์กันเถอะ อุ้ยพี่หมิงแย่แล้วมันกำลังเคลื่อนตัวมาทางนี้เลยพี่หมิง อุ้ยอุ้ยพี่หมิงดูสิ พี่หมิงดูอุ้ย
มันลงเคลื่อนตัวไหม
ใช่มันกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาเรา
เฮ้ย ขึ้นตัวยังไงพี่หมิง
โอ้ยไม่ใช่เคลื่อนตัวสิกำลังเคลื่อนมือมาหาเรา ใช่อุ้ย
จริงป้าแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยมันน่ากลัวมากเลย
อุ้ย
วิ่งหนีเหรอ ว่าแต่
เรามาสั่นเรามาสั่นเรามา
ว่าแต่ว่า
กอดกัน
แล้วมืออ่ะเขาจะลงมาทำอะไรเนี่ยพี่หมิง
กลัว
กลัวโหดูท่ากลัวสิ พี่ป๊า
อะไรแม่
ว่าแต่มือเขาจะลงมาทำอะไรเนี่ยเนาะแม่ก็อยากรู้เหมือนกันนะหรือว่าแม่ต้องไปหาคำตอบเองอ่ะป๊า
ใช่ป้าว่าแม่ต้องไปหาคำตอบเองนั่นแหละป้ากับลูกก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะป้ากับลูกก็กลัวมากเลยตอนนี้พี่หมิง
ไปสิ
พี่หมิงจะวิ่งอย่างเดียวเลย
เอ๊ะ พี่หมิง เนี่ยตอนเนี้ยเจ้ามือผีอ่ะมันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะแต่เขาเข้ามาในสวน
เฮ้ยป้า
เขาเข้ามาในสวนไดโนเสาร์ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย แต่ต้นไม้อ่ะต้นเนี้ยทำไมมันสั่นนะพี่หมิง
เราแอบไปดู
ไหนเราลองแอบไปดูซิ อ้าว แม่ก็นึกว่าใครป๊าป๊ามาเล่นอะไรตอนนี้อ่ะป๊ารู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยเขากำลังหวาดกลัวมือผีอยู่
ป้าก็กลัว มือกลัวจนมือสั่นเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
หรอ <laughs> แต่ป๊าแต่เขาเข้ามาไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย
ป๊าเห็นหรือเปล่าเขาเข้ามาเสาไม่ได้นะป๊า
ทำไมเขาเข้ามาในสวนไดโนเสาร์ไม่ได้อะแม่แม่มีคำตอบหรือเปล่า
เนี่ย แม่รู้สึกว่าเหมือนมันมีกระจกอ่ะเหมือนมันเป็นกระจกอ่ะเห็นไหมอ่ะ
จบ
ใช่
มันอาจจะเป็นม่านพลังของแม่มดเปล่า
เออ
เฮ้ย
หรือ
แม่มดแสนใจดี
เฮ้ย หรือว่าจะใช่อะพี่หมิงอะไรนะแม่มดอะไรนะ
ใจดี
แม่มดแสนใจดีว้าวแม่มดเขามีใจดีด้วยเหรอป๊า
ป้าว่าน่าจะใช่แหละแม่ แต่ว่าแม่มดก็ไม่มีนะ แต่ทำไมมือผีก็โผล่ลงมาจากฟ้าได้อะป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแม่ หรือว่ามันจะเกิด
หรือว่า
เหตุอะไรบางอย่างที่เราอะคาดไม่ถึง
จริงดิแต่ว่าเนี่ยแต่เขาก็เข้ามาไม่ได้อะป๊า
ใช่ อุ้ย
น่าเห็นไหมเขาเข้ามาไม่ได้ป๊าเห็นหรือเปล่าอ่ะเขาติดอยู่ตรงนั้นน่ะเขาพยายามที่จะเข้ามาแล้วแต่เขาก็เข้ามาไม่ได้
ทำไมอะ
เวลาปีนใช่ไหมหางเขาไม่ขยับเลย
อุ้ย หางเขาไม่ขยับ
เฮ้ยขนาดเจ้าช้างแมมมอสยังเป็นหินเลย
เฮ้ยพี่หมิงเนี่ยแล้วป๊าเป็นหินหรือเปล่าทำไมป๊านิ่งจังเลยอ่ะพี่หมิง
ป้า
เฮ้ยพี่หมิง หรือว่าป๊าจะโดนสาปพี่หมิงดูสิวิทำไมที่ตรงนี้มันน่ากลัวจังเลย
โดนสาปอะไรเล่า
อ้าวเหรอ <laughs> แม่นึกว่าป๊าโดนสาปแต่ว่าที่จริงอ่ะป๊าดูสิเจ้าทีเล็กอ่ะต้องโดนสาปแน่นอนเลยอ่ะ เออ
พี่หมิง
เนี่ยเจ้าคอยาวก็โดนสาปป๊า
นั่นไงแม่มดแม่มดมาอุ้ย
จริงด้วย
พี่หมิง อุ้ยเรามาวิ่งหนีกันด้วย พี่หมิง พี่หมิง แม่ล่ะ
ไม่เหมือนมา
แม่ล่ะ หรือว่า แม่โอจะโดนสาปเข้าแล้ว หุยพี่หมิง พี่หมิงป๋าว่าแล้วนี่ไงแม่โอพี่หมิง
นี่ไงแม่ป้า
อุ้ย จริงด้วย ตอนนี้แม่โอแข็งเป็นหินเลยอะพี่หมิง
เฮ้ยแต่ดูนี่นะ
หุย ไม่กระดิกด้วยไม่กระดุกไม่กระดิกด้วยเอ้า อุ้ย เฮ้ยพี่หมิง เฮ้ย แย่แล้วแม่เห็นแม่มดหรือเปล่าเมื่อกี้
เห็นป๊านั่งอยู่ข้างบนหน่อยเห็นหรือเปล่า
อุ้ยป๋าก็ดูว่าแม่แข็งเป็นหินจริงๆแล้ว
แต่อันนั้นน่ะพ่อมดน้อยอ่ะ
อุ้ย นั่นมันพ่อมดน้อยนี่สวัสดีครับอุ้ย
พ่อมดน้อยมารายงานตัวหน่อย
เอาอีตามเมเตะมาแล้ว
อะไรนะ
อีตามเมเตะมา
เฮ้ย แย่แล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วแหละถ้าแม่มดมาแบบนี้พวกเราต้องแข็งกลายเป็นหินแน่ๆเลยพี่หมิง ป๋าว่าเราต้องรีบกลับแล้วแหละไม่งั้นนะเราเป็นหินแน่เลยไปเร็ว
เราต้องรีบออก ไปถามไปไปถามเด็กคนนั้นได้ไหมป๊าว่าเห็นพ่อมดเห็นแม่มดไหม
อะไรนะแม่
ไปถามเด็กคนนั้นได้ไหมว่า
หาไม่ได้แล้วค่ะ
ว่าเห็น
ตอนนั้นเขาวิ่ง
แม่มดหรือเปล่า
ไป
เขาวิ่งไปแล้วค่ะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไปเร็วรีบกลับบ้านกันเร็ว
เอาป๊าไม่กลับเหรอ
เอากลับสิแม่ ครับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับแม่มดไม่มีจริงหรอกนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย